นิทานเรื่อง แก้วหน้าม้า
นางแก้วหน้าม้า เป็นธิดาสามัญชนชาวเมืองมิถิลา เหตุที่นางมีชื่อเช่นนี้ เพราะก่อนตั้งครรภ์ผู้เป็นมารดาได้ฝันว่าเทวดานำแก้วมาให้
โยกย้าย
พอให้กำเนิดบุตรสาวเลยตั้งชื่อว่าแก้ว แต่เนื่องจากใบหน้าเหมือนม้า ชาวบ้านเรียกว่า นางแก้วหน้าม้า
ตาทองหูยาว ฟันขาวเท่าจอบ เด็กชมชื่นชอบที่
นางแก้วเก็บว่าวได้ นางแก้วดีใจเก็บไว้เล่นเอง เมื่อพระปิ่นทองตามมาขอว่าวคืน นางแก้วขอสัญญากับพระโอรสว่า ต้องมารับนางเข้าวังไปเป็นมเหสี
มาช่างอาภัพตัวเป็นคนแต่หน้าเหมือนหมา เพราะสวรรค์นั้นลิขิตทำให้อัปลักษณ์
พระปิ่นทองรับปากเพียงเพราะหวังอยากได้ว่าวคืน รออยู่หลายวันไม่เห็นพระปิ่นทองมารับ นางแก้วจึงเล่าเรื่องให้พ่อกับแม่ฟัง และขอให้ไปทวงสัญญา
เต็งตุเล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 ง
เมื่อพ่อแม่ไปทวงสัญญากับพระปิ่นทอง ท้าวภูวดลกริ้วตัดให้นำตัวไปประหาร แต่พระนางนันทาได้ทัดทาน พร้อมเรียกพระโอรสมาสอบถาม พระปิ่นทองยอมรับว่าสัญญาจะให้มาอยู่ด้วย เมื่อพระปิ่นทองสัญญาแล้ว พระนางนันทาสั่งให้ไปรับตัวนางแก้วมาอยู่ในวัง ครั้นไม่มีวอทองมารับสมกับตำแหน่งมเหสี นางแก้วก็ไม่ยอมไปจนในที่สุด นางแก้วได้นั่งในวอทองพร้อมกับแต่งตัวสวยพริ้ง พอมาถึงวังหลวง ท้าวภูวดลกับพระปิ่นทองเห็นนางแก้วรูปร่างหน้าตาน่าเกลียด กิริยามารยาทกระโดกกระเดก ก็ทนไม่ได้ คิดหาทางกำจัดนางแก้ว แต่พระนางนันทานึกเอ็นดู นางแก้วเข้าวังมาไม่นาน ท้าวภูวดลกับพระปิ่นทองหาทางกำจัดนางแก้ว โดยให้นางแก้วไปยกเขาพระสุเมรุมาไว้ในเมืองภายใน7 วัน หากไม่สำเร็จจะต้องได้รับโทษประหาร แต่ถ้าทำได้จะจัดพิธีอภิเษกสมรสกับพระปิ่นทอง นางแก้วออกไปตามป่า อธิษฐานกับเหล่าทวยเทพ ว่าหากตนเป็นเนื้อคู่ของพระปิ่นทอง ขอให้พบเขาพระสุเมรุ เดินทางต่อไปอีก3 วัน พบพระฤาษีรีบเข้าไปกราบและเล่าเรื่องราวทั้งหมด พระฤาษีมีใจเมตตาจึงช่วยถอดหน้าม้าออกให้ นางแก้วกลายเป็นหญิงที่งดงามโสภา แล้วเสกหนังสือเป็นเรือเหาะให้ลำหนึ่ง พร้อมมอบอิโต้ไว้เป็นอาวุธ นางแก้วจึงสามารถไปยกเขาพระสุเมรุมาถวายท้าวภูวดลได้สำเร็จ
เหยาะโยกย้าย กุบกับกรีด
ท้าวภูวดลพยายามหาหนทางที่จะเลี่ยงคำสัญญา เลยมอบให้พระปิ่นทองเดินทางไปอภิเษกกับเจ้าหญิงทัศมาลี ราชธิดาของท้าวพรหมทัต ก่อนเดินทางไปพระปิ่นทองกล่าวว่าถ้ากลับมานางยังไม่มีลูกจะถูกประหาร
เด็กชมชื่นชอบที่
นางแก้วนั่งเรือเหาะตามพระปิ่นทองไป แล้วถอดหน้าม้าออกไปขออาศัยอยู่กับสองตายายในป่า เมื่อพระปิ่นทองผ่านมา นางแก้วก็ไปอาบน้ำที่ท่า พระปิ่นทองเห็นเข้าเกิดหลงรัก และไปเกี้ยวพาราสีจนได้นางแก้วเป็นเมีย ต่อมานางแก้วตั้งครรภ์ พระปิ่นทองต้องการกลับกรุงมิถิลา และได้มอบแหวนให้นางแก้ว เพื่อยืนยันว่าเด็กในท้องนางแก้วเป็นลูกของพระปิ่นทองจริง ขณะเดินทางกลับกรุงมิถิลา ระหว่างอยู่ในทะเล เรือสำเภาของพระปิ่นทองถูกมรสุมพัดเข้าไปในถิ่นยักษ์ เมื่อนางแก้วคลอดบุตรชายชื่อว่าปิ่นแก้ว ก็คิดจะพาลูกกลับไปหาพระปิ่นทอง โดยได้แวะไปลาพระฤาษี พระฤาษีบอกนางแก้วว่าพระปิ่นทองอยู่ในอันตราย นางแก้วฝากลูกไว้กับพระฤาษี แล้วแปลงร่างเป็นผู้ชายขึ้นเรือเหาะไปรบกับท้าวพระราช เจ้าเมืองยักษ์ จนได้รับชัยชนะ นางแก้วในร่างชายหนุ่มจึงเชิญพระปิ่นทองให้ครองเมืองยักษ์ และตนขอเพียงนางสร้อยสุวรรณธิดายักษ์ที่อายุเพียง15 พรรษา และนางจันทาธิดายักษ์องค์เล็กวัย14 พรรษาไปเป็นชายา นางแก้วพาสองธิดายักษ์ไปหาพระฤาษีแล้วเล่าเรื่องราวให้ฟังพร้อมถอดรูปให้ดู นางแก้วได้พาลูกกลับมาเฝ้าพระปิ่นทอง ท้าวภูวดล พระนางนันทา นางสร้อยสุวรรณ และนางจันทา
น้ำเพราะอย่างเหยาะ
นางสร้อยสุวรรณและนางจันทาช่วยกันเลี้ยงดูพระปิ่นแก้ว แถมยกมือไหว้นางแก้ว พระปิ่นทองสงสัยว่าไปมีลูกกับนางแก้วได้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตาทอง
ท้าวไกยมาศผู้ครองนครไกรจักรเป็นญาติของท้าวพระราชซึ่งถูกแก้วสังหาร
ที่มา
และนางสร้อยสุวรรณกับนางจันทากลายเป็นชายาของพระปิ่นทองก็เกิดแค้นใจยกทัพมาที่เมืองมิถิลา พระปิ่นทองไม่ชำนาญการรบ นางสร้อยสุวรรณและนางจันทาแนะว่าให้ไปขอความช่วยเหลือจากนางแก้วหน้าม้าพร้อมบอกใบ้ให้รู้ความจริง
แก้วมณีหน้ามา
พระปิ่นทองรีบไปง้อขอคืนดีกับนางแก้ว นางแก้วยอมช่วยเพราะเห็นแก่พระนางนันทา โดยแปลงร่างเป็นชายหนุ่มถืออิโต้ไปเฝ้าพระปิ่นทอง โดยบอกว่าพี่แก้วให้มาช่วย นางแก้วไม่สามารถทำอะไรท้าวประกายมาศได้ เพราะท้าวประกายมาศมีฤทธิ์รักษาแผลได้ นางแก้วจึงขี่เรือเหาะข้ามศีรษะท้าวประกายมาศทำให้มนต์เสื่อม จึงสามารถจัดการได้ พอชนะศึก แก้วในร่างของชายหนุ่มขอลากลับทันที พระปิ่นทองจึงมั่นใจว่าต้องเป็นนางแก้วแน่นอน จึงตามไปหาที่ห้องกล่าวง้องอน นางแก้วหน้าม้าก็ทำเป็นเล่นตัว พระปิ่นทองแกล้งทำทีเชือดคอตาย นางแก้วจึงยอมใจอ่อนถอดหน้าม้าออก
เอ๋ยชุยชาย
เมื่อความทราบถึงท้าวภูวดลและนางนันทา ก็ดีพระทัยจึงจัดพิธีอภิเษกสมรสให้นางแก้วเป็นมเหสีของพระปิ่นทองอย่างเอิกเกริก พร้อมทั้งกับนางแก้วได้ชื่อใหม่ว่า นางมณีรัตนา นางแก้วจึงให้คนไปรับพ่อกับแม่มาเลี้ยงดูอย่างมีความสุขในวัง
ชอบที่ มาหอ
ต่อมาไม่นานนางแก้วก็ตั้งครรภ์อีกครั้งแล้วได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
นางแก้วเกิดมาช่างอาภัพตัวเป็นคนแต่หน้าเหมือนหมา เพราะสวรรค์นั้นลิขิตทำให้อัปลักษณ์ไม่ต้องตาเลยเป็นจุดอับแห่งความรักของแก้วมณีหน้ามา
หน้ามาหน้ามา นางแก้วมณีหน้ามา
เต็งตุเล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 ง
เงยหน้าเปิดตาลุ่มร่ามซุ่มซ่ามปั๊มปั๊มเปิดเปิดเสลอ
เต็งตุเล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 ง
หัวหยิกฟันเหยินมีไฟแต่ว่าหัวใจงดงามนะเธอ